ปริศนาการสวรรคตของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งกรุงศรีอยุธยา ผู้เปิดสยามสู่การค้าขายกับโลกภายนอก จนรุ่งเรืองที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่เบื้องหลังความรุ่งโรจน์นั้น แผนการชิงบัลลังก์ค่อยๆก่อตัวขึ้น พระนารายณ์ทรงประชวรต่อเนื่อง อาการเลวร้ายลงอย่างลึกลับ บันทึกจากชาวตะวันตกและพงศาวดารไทยต่างบอกเล่าคล้ายกัน พระองค์อาจถูกวางยาพิษทีละน้อย เบื้องหลังทั้งหมดมีชื่อของพระเพทราชาและหลวงสรศักดิ์ปรากฏขึ้น พร้อมผู้สมรู้ร่วมคิดจากต่างชาติ ศัลยแพทย์ชาวดัตช์หมอดาเนียล ผู้จัดหายาพิษแบบออกฤทธิ์ช้า เพื่อใส่ลงในพระโอสถของพระนารายณ์ และในค่ำคืนหนึ่ง ขุนองค์ถูกสั่งให้กรอกยาพิษลงในพระโอษฐ์ หรือไม่ก็อาจถูกบีบพระศอจนขาดลมหายใจ วันที่ 11 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2231 พระนารายณ์มหาราชเสด็จสวรรคตท่ามกลางเงื่อนงำที่ยังคงมืดมน มัจจุราชที่พรากพระองค์ไปอาจไม่ใช่เพียงความเจ็บป่วย แต่คือแผนการทางการเมืองที่แนบเนียนที่สุดในประวัติศาสตร์อยุธยา และนี่เอง คือจุดเริ่มต้นของการขึ้นสู่อำนาจของสมเด็จพระเพทราชา ผู้ก่อตั้งราชวงศ์บ้านพลูหลวง